สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่9นะครับเดือน7 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรมัดรวม4นอยเช่นเคยนะครับ ก็คือมีนอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับหลักๆนะครับในสูตรเม็ดเดียวผมจะเน้นไปในรอบปกติแล้วก็รอง VIP นะครับ สำหรับนะครับพี่ๆผลแนวทางเมื่อวานนี้นะครับผมให้เด่น0ไปเด่น9นะครับก็ถือว่ามานะครับตัวเด่นนะครับผมแต่ว่าตัวที่เราเน้นให้ไม่มานะครับพี่ๆมาแค่สายวิ่งรูดนะครับในรอบที่ผมเน้นให้นะครับผม เรามาดูผลเฉพาะกิจก่อนนะครับ294กับ15นะครับผมก็น้อยแรกนะครับน้อยแรกก็มาเด่น9วิ่งรูดที่9เลยนะครับ94นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับเข้า94นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ200กับ24นะครับอันนี้มาในเด่น0นะครับในรอบพิเศษ ส่วนรอบปกตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับ224กับ69นะครับ69นะครับพี่ๆออกมา3วันแล้วนะครับ2วันก่อนออก9696วันนี้ออก69นะครับไม่น่าเชื่อนะครับพี่ๆไม่น่าเชื่อนะครับผม ก็มาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับ69 96ผมไม่เน้นไว้ให้นะครับพี่ๆมาแค่พี่ๆสายวิ่งรูดนะครับผม ส่วนรอบ VIP นะครับ050กับ30นะครับอันนี้ตัวเด่น0นะครับในรอบรอง VIP มาหมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่ๆนะครับเด้งบนเด้งล่างเลย0นะครับในรอบ VIP นะครับ ก็ผมสังเกตหลายครั้งนะครับพี่ๆตัวรองเนี่ยไม่ตัวรองก็ ถ้าเกิด9ไม่มารอบปกตินะครับบางทีเขาก็ชอบไปรอบ VIP นะครับในสูตรนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆเพราะว่าในสูตรเม็ดเดียวกับโค้งสุดท้ายนะครับคือว่าผมเอาการคิดคำนวณก็มันคนละสูตรนะครับก็คือสูตรนี้เป็นสูตรรอบปกตินะครับพี่ๆนะครับ สังเกตดูได้นะครับพี่ๆก็เดี๋ยววันนี้รอดูนะครับพี่ๆว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเนาะแต่ว่าหลักๆก็คือผมก็อยากให้มาในตัวที่เน้นแล้วก็ในรอบที่ผมเน้นให้นะครับ สำหรับนะครับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับฟังนะครับไม่ชอบนะครับไม่เป็นไรนะครับพี่ๆไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผมเนาะแค่พี่ๆแวบๆเข้ามานะครับมารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันแอดก็ดีใจแล้วนะครับ สำหรับนะครับผม สูตรเม็ดเดียววันนี้นะครับตัววิ่งรูดนะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ6แล้วก็5นะครับผม วิ่งรูดที่5นะครับ เน้นไปในรอบ ปกติ รอง VIP นะครับเน้นรอบปกติรอง VIP นะครับ
ไม่
50นะครับ
ไม่บอกไม่เก่ง
51 52 53 54 55 56 57 58 ปิดท้ายด้วย59นะครับพี่ๆส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับวันนี้ ที่ผมจะเน้นให้นะครับวันนี้ก็ขอให้มาตรงๆก็แล้วกันเนาะพี่ๆขอให้มาตรงๆก็แล้วกันนะครับ ผมให้ไปที่50นะครับ
จะเอาลงก็มีขึ้นแล้วเหรอ เพิ่งจะเอาเส้นเดียว
52นะครับผม54 56 แล้วก็57นะครับประมาณนี้นะครับผม5คู่นะครับที่ผมเน้นให้นะครับ พี่ๆบางท่านนะครับเข้ามาเนาะก็อาจจะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับก็คือในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ก็คือว่าผมแนะนำก็คือว่าสายวิ่งสายรูดนะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับก็คือว่ารูดตั้งแต่50ไปยัน59นะครับอันนี้เขาเรียกสายรูดนะครับแต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้หลักๆจะเป็นในที่5คู่นะครับ อันนี้คือที่ผมเน้นให้ก็คือว่าคาดว่านะครับจะมาในรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผม สำหรับนะครับเลข3ตัว3ตัวผมให้ไปที่เลข2นะครับ254นะครับผม252นะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับอย่างที่บอกชื่นชอบค่อยตามนะครับ ก็ขอให้มาในตรงๆเน้นๆนะครับแตก3ตัวก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมลอง โทรไปคุยกับเพื่อนก่อนว่ามันว่าไงช่วยกัน